เอา
เอาพึ่ง
กับกับเพีย
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับอ่า อ่า อ่างาไม้เลี้ยวเพีย ผมเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาหาจ่าอีกเช่นเคยกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็รบกวนหน่อยนะครับ ฝากเพื่อนกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อนะครับ โอ้โห วันนี้อยู่เกมนะครับ เกมเกลือในตำนานนะครับ อีสาวถ้ำของค่าย พี จี สล็อตนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ไม่แตะเลยนะครับ หลังจากเราแตะคีโอไปนะนะครับ ลองดูหน่อยเกมนี้นะครับ เกมที่ว่าตัวคูณโหดตารางกว้างๆเนี่ยน่ากลัวนะครับ เพื่อนสาวถ้ำแมวอะไรเงี้ย โอ้โห แต่ก็ลองหน่อยนะครับ ไม่เล่นนานแล้วเผื่อมันจะจ่ายดี อ่า วันนี้หมายทุน สามพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ เศษหนึ่งร้อยหกสิบห้า แต่จะเล่นแบบไหน bet เท่าไหร่ หรือว่าซื้อเท่าไหร่นะครับ ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลย ก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ หลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี พี พี แล้วก็โจ๊กเกอร์นะครับ ค่ายละสี่เกม เจ็ดรอบไอสัตว์พวกมึงปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเอออยู่กันเยอะนะครับ สองพัน กว่าคน ส่วนการแจ้งเกมมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆ ทำความเข้าใจสล็อตนิดนึงนะครับ มันมีได้มีเสียอยู่แล้วถือเป็นเรื่องปกติเลย อยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างการปรับ bet การเดิน bet ทุนใครทุนมันด้วยฮะ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะจ๊ะ กูปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว เกมนี้ เอ้ย ไป เริ่ม bet สามสิบนะครับเพื่อนๆ สังเกตดูนะไอเกมที่ว่าตัวคูณล่อตาล่อใจนะครับ สาวถ้ำแมวอย่างงี้ โอ้กิเลนอย่างงี้ ไอสัตว์มหาเกลือ นะครับ กูไม่แตะเลยนะครับ สามเกมนี้ เออ เล่นยากนะครับ มันยืดเยื้อกว่าจะแตกอะไรบางทีเนี่ย แต่ลองดูไม่เล่นนานแล้ว มีทั้งคูณในคูณนอก มึงคิดดูอะถ้าจ่ายดี โอ้โห ยังไงโคเล่นในเกมนี้ถูกไหม เขาคงไม่ปั่นเกมอื่นหรอก อืม วาย ฮึบ อืม เงียบๆ ลองดูเบสสี่สิบ อีถ้ำ อีถ้ำ ดูสิ วันนี้ จะเป็นอีมานชุมชนไหม <laughs> เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวก็รู้ วายหนึ่ง อืม สิบ scatter สองแล้ว ว่าไง เฮ้ย เมื่อคืนใครดูบอลบ้าง ไอสัตว์เรียบร้อยอาร์เซนอล กว่าจะได้แชมป์ได้แชมป์เรียบร้อยนะครับเพื่อโดนแมนซีถลุงทางคลี่ไป สี่หนึ่ง นะครับ แชมป์อยู่ในมือแมนซีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ผ่อนเองนะนะครับฟอร์มตกเองอาร์เซนอลหลังๆเสมอสามนัดสามนัดหลังสุดด้วยนะครับ สำคัญมากเลย เจ มา ไม่โดน อืมลายทีนี้ถือว่าเฮี้ยอยู่นะครับหายไปแล้วเก้าร้อยอุ้ยเคเออต้องแบบนี้มั่งดิ อืมสี่ร้อย สองพันสี่อืมหน้าทองเบทห้าสิบตอนนี้ คิว เอาไงดีวะซื้อดีไหม อือว่าต้องซื้อแหละมา ไปนะครับเหลือหกร้อยเจ็ดสิบสี่สำคัญมากเลย นะครับเกมนี้เข้าฟรีไม่ยากนะครับเพื่อนแต่จ่ายนี่ยากมากเกมนี้ มาลองดูลงทุน สองพัน ยังไงดอกแรกว้าวอีก ดอกสองโอ้โห คิวม่วงม่วง ไม่โผล่เว้ย เค สิบ อืมร้อยสี่สี่เบาอยู่ เออสองร้อยแปดแปดห้าร้อย อือหือ คูณสิบนะครับตอนนี้ จะรอดไม่ได้กูเอ้าลุ้นในฟรีแล้วมาป่ะ โอ้โห แถวสามแถวสอง แต่สุดท้ายแล้วเพื่อนลงหน่อยตอนนี้ใจเฮี้ยมาก โอ้โหแม่งไม่มา เอ้ย เขียวเจ็ดร้อยยี่ เงินรางวัลยังไม่ออกเลย บันไลแน่กู โอเคพันห้าแล้ว เป็นไส้อย่างนี้สาวซ้ำไอสัตว์ กดไปสองพันจ่ายพันห้าขาดทุนห้าร้อยโอ้โหแม่งกูปั่นยาวๆแล้วนะครับ ลุ้นฟรีเอานะครับเพื่อนเราไม่ต้องลงทุนเออเปลี่ยนแผงหน่อย ฮึบ โอเค คิว ยังไงต่อ โอ้โหเหลือพันหกกูจะรอดไหมเนี่ยทุนหายไปครึ่งหนึ่งแล้วพวกมึง โอ้โหอีสาวถ้ำ แม่ง มาลงด้วย bet ร้อยนะครับวัดกันเลย bet ห้าสิบ bet สี่สิบตอนนี้เน่ามากอ้าว Y J มา J เอาสองร้อยเจ็ด ขาด E โอ้โหลาย โอ้โห เหลือเก้าร้อย เขียว แม่งไม่จ่ายเลยจ่ายเน่ามากนะครับเพื่อนทั้งในทั้งนอกเลยเหลือแปดร้อยตอนนี้กูเอาลุ้นฟรี ลุ้นครั้งแรก แถวแรกไม่มาแถวสองจะลงหรือเปล่า โอ้โห น่าจะยากแล้ว เอาเอาเอาโอ้โห ฟรี bet ร้อยมาดิ นะครับไม่ต้องลงทุนเออ อาจจะพลิกก็ได้นะครับ ตอนนี้เหลือเจ็ดร้อยดอกแรกเปิดก่อนแม่งเหี้ยอะไรเยอะแยะหมดเลย เอ้ย โอ้ตอนนี้ห้าสิบบาทไอ้สัส เค โอ้โหวายสอง ในฟรีมาป่ะ ได้ไหมในฟรีไม่หล่น โอ้โหจ่ายเฮี้ยมากตอนนี้เจ็ดร้อยกว่า เอ้ยเกินไปสาวถ้ำ โอ้โหเอาจริงดิ โอ้โห อย่างเฮี้ยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เบ็ดร้อยนะเฮ้ย โอ้โห ซื้อก็ไม่จ่ายฟรีก็ไม่จ่ายมึงเอาไงกันแน่ หน้าแดงสี่ร้อย วายสอง ร้อยแปดสิบ อือหือ เอ้าได้ฟรีแล้วนี่ว่า โอ้โห มาดื้อๆแต่อย่าเพิ่งดีใจไอ้สัตว์รอบที่แล้วเจ็ดร้อยหน้าหน้าทองโอ้โหคันหน้าทองแถวแรก ไม่งั้นเละดอกเมื่อกี้ มาฟรีรอบสองนะครับเพื่อน ดอกสองว่าวอีกโอ้โหกูว่าจบเหมือนรอบที่แล้ว ดูทรงแล้ว วายผูก็ไม่เชื่อม วายเจเก้าร้อยเออม่วงม่วงมาม่วงมาเออม่วงต่อหกร้อยสี่ยังไงต่อ เขียวมายังไงต่อ อือหือลายแม่งตุ่มติ่มยังวะ กว่าจะเจอเงินรางวัลออก สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้บวกมาพันหนึ่ง สามหมุน โอ้โห สองหมุน เคสองพันสองมาดิ โอ้โหลายไม่ต่อ สองพันสองร้อยสี่สิบ เหลืออีกหมุนหนึ่งนะครับเพื่อนเบ็ดร้อยเป็นไปได้หมด โอ้เอายังได้ต่อไอสัตว์โอ้โหขาดในฟรีอีกตัวหนึ่ง จบไปที่ห้าหกแปดศูนย์นะครับเพื่อนๆโอ้โหกว่าจะเด็กมัน ลงยากชิบหายเลยนะครับสาวถ้ำ โอ้โหซื้อไม้แรกนะครับ สองพันจ่ายพันห้าไม้สองเบ็ดร้อยโอ้โหกูนี่กระโดดดีใจแล้วที่ไหนได้จ่ายพันห้าเออจ่ายมาเจ็ดร้อยนะครับเน่ากว่าซื้ออีก โอ้รอบสามนะครับเพื่อนอยู่ดีลงเฉยเลยนะครับฟรีเกมสี่ตัว โอ้โหมันก็ แต่ก็ไม่หนักนะครับเพื่อนทุน สามพัน ตอนนี้ เจ็ดพันหกร้อย ตีมันก็ว่าสี่อ่าจ่ายมาแล้วบวกกำไรมา สี่พันหกร้อย นะครับเพื่อนสาวถ้ำก็จ่ายประมาณนี้นะครับ หาโมเมนต์ที่มันแตกยากๆมากนะครับ ก็เกมลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆกูไม่ค่อยแตะเท่าไหร่นะครับเกมแมวกินเลนสาวถ้ำเงี้ย ไอเกมที่ตัวคูณทั้งนอกทั้งในนะครับเพื่อนเออ เหมือนเราล่อล่อให้เราเล่นอะนะครับไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะครับเพื่อนๆเกมเล่นไอแปะเล่นแบบ เล่นนางกำนันดีกว่าเยอะนะครับแต่ลองดูนะครับไม่เล่นนานแล้ว นะครับก็ยัง เด็กยากเหมือนเดิมนะครับยังดีไม่เกลือวันนี้นะครับอ่ะโอเคเพื่อนก่อนจากไปนะครับก็ฝากเพื่อนกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ